ก็กราบสวัสดีน้องที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ไปซื้อตั้งค่าคนดังมาอีกแล้วนะครับ ทุกคนเรียกได้ว่าทุกคนอยากให้พี่เสียตังค์นะครับ วันนี้พี่ก็ไปซื้อมาแล้วนะครับ ตั้งค่าคนดัง 5,000 บาทเลยนะครับ เรียกได้ว่าเสียตังค์กันไปอีกแล้วนะครับเนาะตั้งค่าพี่ก็ดีอยู่แล้วนะครับเนาะแต่ต้องได้ทำคอนเทนต์ไปซื้อตั้งค่ามาอีกนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะก็ได้ตั้งค่าคนดังคนหนึงมานะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็น่าจะรู้จักนะครับ เรียกได้ว่าพูดไปต้องรู้จักแน่นอนนะครับ แต่ก็น่าจะไม่พูดนะครับ เพราะว่าอาจจะแบบว่าเสียเขานะครับ ถ้าตั้งค่าไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนแบบว่าอาจจะทัวร์ไปลงเขาก็ได้นะครับ ทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าตั้งค่าที่พี่ซื้อมามันดียังไงนะครับ ทุกคนหรือว่าเป็นแบบไหนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆ อยากได้ตั้งค่าเด็ดๆนะครับเนาะคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าทุกคนจะได้ตั้งค่าดีๆ แน่นอน 100% นะครับเนาะได้ไปใช้กันทุกคนแน่นอนนะครับเนาะสำหรับตั้งค่ากันดีๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่าถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนมาทุกคนเราไปเริ่มตั้งค่าเลยดีกว่านะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตั้งค่ามันจะเป็นตั้งค่าแบบละเอียดที่สุดเลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าที่เคยมีมานะครับเนาะเพราะว่าสมกับราคานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันแรกนะครับพี่จะเริ่มจากการตอบสนองนะครับทุกคนและการตอบสนองนะครับเนาะพี่จะเริ่มจากมองรอบๆนะครับก็คือมองรอบๆนะครับอันแรกใส่อยู่ที่ 142 เท่านั้นนะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับอยู่ที่ 142 นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตั้งค่านี้นะครับเนาะพี่ก็ไป test มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่แบบว่าจะมาทำคลิปนะครับก็ถือว่าโอกาสติดหัวเยอะนะครับเนาะแล้วก็เยอะมากๆด้วยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าตั้งค่าตามพี่นะครับรับประกันเลยนะครับว่าได้ตั้งค่าดีๆแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมองรอบนะครับช่วยปัดขึ้นปัดขวาปัดซ้ายปัดลงอะไรประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับมองรอบๆนะครับทุกคนก็สามารถตั้งได้นะครับเนาะก็คือช่วยในการปัดหน้าจอให้เร็วขึ้นนะครับทุกคนต้องเข้าใจแต่ละปุ่มด้วยนะครับว่ามันดียังไงไม่ดียังไงนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของกล้อง red dot นะครับทุกคนสำหรับกล้อง red dot นะครับเนาะก็เป็นกล้องที่ติดมากับปืนและเป็น กล้องที่แบบว่าทุกคนกระโดดล้มไปจับปืนแล้วยิงกันเลยนะครับเนาะในเกมนะครับก็เรียกได้ว่านั่นแหละที่เรียกว่ากล้อง red dot นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ใส่ไปได้เลยนะครับอยู่ที่ 200 นะครับเนาะสำหรับ patch ใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับจะเป็น patch ใหม่ล่าสุดทั้งหมดนะครับที่แบบว่าพี่รีวิวนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ2กันบ้างนะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับเนาะก็ใส่อยู่ที่ 200 เหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับ scope คูณ2นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าใส่อยู่ที่ 200 ประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับ scope คูณ2นะครับเนาะก็ให้ใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าซื้อมาเขาก็บอกอย่างนี้นะครับเนาะว่าให้ใส่ 200 นะครับเนาะแล้วก็บอกเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับว่าทำไมถึงใส่ 200 นะครับเอาเป็นว่าไม่ต้องสนใจสาเหตุแล้วกันนะครับทุกคนใส่ตามพี่แล้วกันนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของลำกล้อง sniper ไม่ใช่นะครับก็คือ scope คูณ4นะครับเนาะสำหรับ scope คูณ4นะครับก็ให้เราใส่อยู่ที่ 200 เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าใส่ประมาณนี้นะครับเนาะมันก็จะออกมาดีมากๆเลยนะครับและตัวคนเท่ามดก็สามารถดึงได้นะครับเพราะว่าบางเกมเราใช้ scope คูณ4นะครับและดึงหัวใกล้ๆนะครับเนาะเข้ามาช่วยเราแน่นอนนะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็เป็นลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper ก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 130 เท่านั้นนะครับเนาะสำหรับลำกล้อง sniper นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะตั้งได้เลยนะครับถามว่าลำกล้อง sniper ทำไมถึงตั้งนะครับก็คือบางเกมเราโดดไปนะครับอาจจะได้ sniper ก็ได้นะครับเนาะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับลำกล้อง sniper นะครับก็ต้องตั้งเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับทุกคนสำหรับมุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้เราใส่อยู่ที่ 100 เท่านั้นนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตั้งค่านะครับเนาะที่แบบว่าเป็นส่วนแรกเท่านั้นนะครับที่จริงมีเยอะกว่านี้นะครับทุกคนก็ติดตามไปด้วยกันนะครับเพราะว่ายังไม่ได้หมดเท่านี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของการควบคุมนะครับทุกคนก็คือการควบคุมนะครับเนาะก็ให้เราใส่เป็นเริ่มต้นนะครับอันที่2ก็ให้เราเปิดอันที่3ก็ให้เราเปิดนะครับส่วนปิดเปิดตรงนี้นะครับเนาะก็คือตั้งค่าที่พี่ซื้อมานะครับเขาแนะนำให้ปิดนะครับเนาะแต่พี่คิดว่าการที่เรามาปิดตรงนี้นะครับเนาะพี่ไม่ถนัดนะครับพี่ก็เลยแบบว่าอยากจะเปิดไว้ละกันนะครับสำหรับเปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่เขาแนะนำให้ปิดนะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็คือถ้าเขาแนะนำให้ปิดนะครับทุกคนอยากปิดก็ได้นะครับเนาะหรือว่าอยากเปิดตามพี่ก็ได้นะครับแต่พี่ไม่ถนัดก็เลยแบบว่าจะเปิดละกันนะครับเนาะสำหรับส่วนนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณเลยครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านตรงนี้นะครับก็คือสถานะ reload ตรงเล็งเป้านะครับก็ เขาบอกว่าให้ปิดนะครับเนาะก็คือปิดก็ปิดตามนี้นะครับเนาะปิดเปิดตามนี้ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับแล้วส่วนที่เหลือนะครับเนาะก็คือสามารถนะครับเนาะตั้งได้ตามใจเลยนะครับเนาะก็ประมาณเลยนะครับเนาะแต่ส่วนมากก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ก็ตั้งแบบว่ามาตรฐานโรงงานมาเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากให้พี่แบบว่าตั้งค่านะครับเนาะในส่วนนี้ด้วยนะครับก็คือไม่รู้จะตั้งอะไรนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาจุดที่สำคัญนะครับเนาะเขาไม่ได้เสนอนะครับเนาะหรือว่าไม่ได้แนะนำนะครับแต่พี่จะแนะนำเพิ่มแล้วกันนะครับก็คือสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะพี่คิดว่าตรงนี้นะครับเนาะมันอาจจะเป็นผลดีต่อทุกคนนะครับก็คือมือถือหน้าจอเล็กๆนะครับเนาะตั้งไปได้เลยนะครับอยู่ที่ 53 นะครับเนาะส่วนมือถือที่แบบว่าผลิตมารุ่นปัจจุบันหรือว่ารุ่นที่ทุกคนเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับเนาะก็ใช้ไปเลยนะครับอยู่ที่ 53 นะครับเนาะเล่นใน iPad ในคอมนะครับก็ตั้งไปเลยนะครับเนาะอยู่ที่ 63 นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถตั้งได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งได้ประมาณนี้เลยนะครับ43 53 แล้วก็ 63 นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะในการตั้งค่านะครับและตำแหน่งการวางปุ่มนะครับเนาะก็พี่ขีดลูกศรแดงไว้ให้แล้วนะครับเนาะก็ดูตามนี้เอาละกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็สามารถดูได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าตั้งตามนี้นะครับมันจะเข้าหัวดีมากๆนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะมาพูดถึงเรื่องกราฟิกกันบ้างนะครับเนาะสำหรับกราฟิกนะครับเนาะมันเป็นยังไงอะไรประมาณไหนนะครับทำไมถึงต้องได้ตั้งนะครับก็คือสำหรับกราฟิกนะครับเนาะทางที่แบบว่าที่พี่ซื้อมานะครับเนาะก็ไม่ได้แนะนำนะครับแต่พี่จะแนะนำเพิ่มแล้วกันนะครับสำหรับกราฟิกนะครับคนที่แบบว่ามือถือไม่แรงนะครับเนาะแนะนำให้ตั้งเป็นราบลื่นนะครับเนาะแต่มือถือกลางๆนะครับแนะนำให้ตั้งเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วนมือถือแรงๆนะครับเนาะก็ตั้งเป็นระดับสูงได้เลยนะครับเนาะและพี่ก็ตั้งระดับสูงเหมือนกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพูดสำหรับคนที่แบบว่ามือถือไม่แรงแล้วกันนะครับอย่าไปตั้งกราฟิกสูงนะครับแนะนำให้ตั้งกราฟิกธรรมดานะครับพี่คิดว่ากราฟิกลื่นราบลื่นนะครับเนาะก็คือมองคนง่ายมากนะครับเนาะแถมโกงด้วยซ้ำนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าแล้วแต่คนละกันนะครับอยากตั้งแบบไหนอะไรง่ายนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนเรื่อง DPI อยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากตั้งละกันนะครับทุกคน สำหรับคนที่อยากตั้งนะครับเนาะสำหรับเรื่อง DPI นะครับก็คือคนที่อยากตั้งนะครับสำหรับ iOS ตั้งอยู่ที่ 120 DPI นะครับเนาะก็ตั้งได้เลยนะครับเนาะส่วน DPI Android นะครับก็คือ 400 หา 900 DPI นะครับก็เลือกตั้งได้เลยนะครับว่าจะเหมาะกับจังหวะไหนดีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็คือถ้าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งตามนี้ทั้งหมดนะครับเนาะและผลออกมานะครับก็เรียกว่าดีแน่นอน 100%นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะเพิ่มเติมอะไรอีกนะครับเนาะก็สามารถตั้งได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตั้งค่านะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะอยากให้พี่ซื้อนะครับพี่ก็ซื้อมาให้แล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าดีๆนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะและพี่ test มาก็เข้าหัวดีจัดๆเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและอย่าลืมแล้วกันนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะแล้วไปต่อ EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย